ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน สิ่งใดก็ตามที่หมู่เหล่า นาคาทั้งหลายนาคราชทั้งหลาย ได้เคยหลงปฏิบัติเอาบำเพ็ญเอา ในตบะฌานญาณสติสมาธิทิฏฐิเดช ใดๆก็ตามนะคุณวิเศษทั้งหลายนะการ ทรงนิ่งในจิตในเอกสภาวะใดๆก็ตามการจำศีล ทั้งหมดทั้งมวลนะจนกลายเป็น เขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในตัวมันเองทั้งหมดทั้งมวลหรือสิ่งใดก็ตามที่ นำพาลูกหลานบริวารทั้งหลาย นะเพื่อ การปฏิบัติบำเพ็ญทั้งหมดทั้งสิ้นนะการจำศีลการทรงนิ่งในจิตเอกสภาวะ ใดๆก็ตามนะการ จำเพาะตัวนะในการเป็นการอยู่การ ใช้ชีวิตทั้งหลายนะในภูมิชั้นของตัวเองก็ตาม การเป็นเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม หรือสิ่งใดก็ตามนะที่ได้เคย ปฏิเสธนะต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ นะแล้วก็เอาแต่การบำเพ็ญเฉพาะตัวนะ จนกลายเป็นภูมิชั้น น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส มันไม่ใช่การทรงนิ่งในจิต ใน ตัวมันเองในเอกสภาวะอะไรสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่นิพพาน นั่นคือเราจะอนุมานคำว่านิพพานเนี่ยจาก ภาษาตนะทั้งหลายนะหรือว่าธาตุขันธ์ที่มีอยู่ไม่ได้ มันจะกลายเป็นเอาธรรมทั้งหลายมายึด นะเอาธรรมทั้งหลายเนี่ยเอามาเป็นตัวเอง ซึ่งธรรมทั้งหลายมันล้วนอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้ว นะ พอไปทรงในธรรมที่มันไม่ใช่อะไรเนี่ยนะเป็นมายาทั้งหลายเนี่ย มันเลยกลายเป็นภพเป็นชาตินะแม้ทั้งจิตเองก็ตาม จิตนี่เป็นธาตุรู้ที่อุปโลกขึ้นมาใช้แต่ว่าพอมันหลงซ้อนลงไป มันก็เลยเป็นจิต จิตของเรา นะการรู้ที่ซ้อนลงไปมันจะมีแง่เป็นมุม เกิดเป็นทิฏฐิทัศนะความเห็นความหมายอะไรก็ตาม นะเกิดจากการหลงนั่นแหละ นั่นคือการที่จะหมดความหลงได้เนี่ยมันก็ต้องแบบไม่เลยรับรู้ไปแบบไม่มีความหมายอะไร นะรับรู้ไปแบบไม่ไม่ต้องเอาไม่ต้องให้ค่าให้ความหมายไม่ต้องตีความอะไรสิ้น มันจะคลายจากตัวเองไปเองตัวเองที่มันซ้อนในจิตทั้งหลาย เพราะว่าการซ้อนในจิตเอกตภาวะเองก็ตามก็ยังมีความอึดอัดขัดเคืองในตัวเอง นะยังมีความ หวาดกลัวหวาดผวาอยู่ตลอดเวลา นะ มันไม่ใช่เนื้อหานิโรธนิพพานถึงแม้ว่าจะใกล้เคียงก็ตาม นะนิโรธนิพพานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่สภาวะอะไร นั่นคือมันไม่มีการทรงอยู่ไม่มีการดำรงอยู่ นะ อาหารทั้งหลายเนี่ยใช้ธาตุขันธ์ใช้กายใช้จิตเป็น สิ่งชั่วคราวทั้งหมดไม่หลงว่าเป็นตัวเองซ้อนลงไป นั่นแหละ ไม่เอามาอยู่มายึดไม่เอาตัวเองมายึดเพราะว่าตัวเองคือความหลงซ้อน นะนะใช้การเปิดจิตกว้างๆออกไปโปรดด้วยอานุภาพ แบบไหม้ไปเรื่อยๆทุกอย่างนะ เปิดจิตกว้างๆสู่สังวัฏไปแบบไม่ต้องแบ่งแยกเราไม่ต้องแบ่งแยกสังวัฏอะไร นั่นแหละแล้วเดี๋ยวความขัดเคืองในตัวเองการทรงการกดดันในตัวเองความเบื่อหน่าย มันสลายหายหมดนะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับธรรมทั้งหลาย ที่มันอนิจจังทุกขังอนัตตา เปิดกว้างๆไปนะ โพงออกจ้าออกนะนุสติไปนะสู่สังวัฏโดยรวม นะเพราะว่าสังวัฏกับเรานี่มันก็อ้างอิงการมีอยู่ซึ่งกันและกัน วิบากเรากับสังวัฏมันก็อ้างอิงถึงกันหมด นั่นคือโปรด ทุกอย่างไปพร้อมกันเนี่ยมันไม่ต้องไปแบ่งแยกเราหรือสิ่งอื่น นั่นแหละมันจะกลายเป็นเนื้อหาเดียวกันหมด นะ ดำรินุสติไปเลยทุกอย่างนะไม่ต้องไปแบ่งแยกอะไร ทุกอย่างเนี่ยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลย นะทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลย กว้างขวางไร้ขอบเขต ทุกอย่างปลงตัวปลงเองวางตัววางเองประโยคไหนวลีไหนใช้แล้วมันคลี่คลายก็ใช้ไปแต่อย่ายึด เพราะการดำริโปรดของพุทธองค์หรือองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะที่ใช้อานุภาพเนี่ย ก็ดำริชั่วคราวนะไม่หลงตัวเป็นตัวเองซ้อน นั่นคือมันจะไม่ขับเคี่ยว ในการตั้งเอาในการไหม้การไม่ไหม้อะไรเนี่ย ไม่ต้องไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้อะไรเพราะว่าทุกอย่างมันไหม้อยู่แล้วไม่มีความหมายอยู่แล้วเลย นั่นคือถ้ามันขับเคี่ยวก็ไหม้ถอยไหม้เอง ถอยตัวถอยเองมันจะได้ไม่ไป ขับเคี่ยวตั้งเอาในธรรม ตั้งเอาในไหม้ก็เป็นภูมิเป็นชั้นเหมือนกัน นะมัน กลายเป็นตัณหาไปซ้อน ตั้งเอาอะไรกับอะไรก็ตัณหาก็ซ้อนสิ่งนั้นแหละไปเรื่อย นะต้องเปิดกว้างๆให้ทิ้งไปเรื่อยๆเนี่ยทุกๆอย่างก็ทิ้งตัวทิ้งเอง สละตัวสละเองไปแบบไม่ต้องเอาอะไร ทุกอย่างก็ไม่เอาที่ทั้งว่างทั้งไม่ว่างไปเลยนะ ทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งนิพพานไม่นิพพานไปเลยอย่าง เปิดจิต กว้างขวางไร้ขอบเขตไป มีวิบากแบบไหนอยู่นะ ของตนก็ตามของหมู่เหล่าก็ตามก็พากันโปรด ใช้สิ่งเหล่านี้นะเพราะว่าวิบากทุกคนมันก็คือเชื่อมโยงกับสังวัฏหมด ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสื่อ ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นตัวกลางในการ สัมผัสสัมพันธ์ไปหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามจะใช้เป็นการโปรดไป นะแล้วมันจะได้ไม่ต้องไปอึดอัดขัดเคืองหรือดิ้นหนีดิ้นสู้ นะหรือว่าจะพอใจไม่พอใจอะไรเนี่ยมันจะนอกเหนือไปหมด ใช้การโปรดไปนะเรื่อยๆ ทุกอย่างคลายทิ้งคลายเองสละตัวสละเองไปด้วย ดำริให้ทิ้งนะเปิดจิตกว้างๆมันจะได้ออกจากความคับแคบในตัวเอง แต่ไม่ต้องพยายามจะดิ้นหนีดิ้นสู้กับอะไร นะไม่ต้องไปคอยจะคลายไม่คลายจากอะไร ตัวอย่างคลายทิ้งคลายเองเนี่ย คือคลายตัวเองเนี่ยมันไม่ต้องซ้อนธาตุรู้นะ ไม่ต้องซ้อนรู้ซ้อนเห็นอะไรลงไปนั่นแหละมันคลายของมันเอง มันจะไร้ตัวตนในท่ามกลางเลยมันจะนิพพานในท่ามกลางไปเอง ใช้ธาตุขันธ์ที่มีอยู่นะธาตุขันธ์เราก็กายจิตก็คือวิบากแหละ นะ ใช้ ธาตุขันธ์ที่มีอยู่ในเป็นสื่อในการโปรด ดำริโปรดเรื่อยๆเป็นมหากรุณา แทนที่จะเอาธาตุขันธ์มาอยู่มายึดเนี่ย นะหรือว่ามาเอามาขัดเคืองในตัวเองแล้วก็โปรดออกไปกว้างขวางออกไป มันก็คลายทั้งวิบากเราและวิบากสังวัฏไปพร้อมกัน แบบไม่เนี่ย ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน สิ่งใดก็ตามที่เรา นาคราชนาคาทั้งหลายเราผู้บำเพ็ญทั้งหลายเราเกจิอาจารย์ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะได้เคยหลงบำเพ็ญเอาทำเอา ตั้งเอาการปฏิบัติเอาในตบะฌานญาณสติสมาธิอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตาม ศาสตร์ทั้งหลายวิชาทั้งหลายนะการ สักยันต์ก็ตามการสร้างรูปเหรียญพระเครื่องเครื่องรางของขลังใดๆก็ตาม นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะสิ่งใดก็ตามที่เคยมีปณิธานในการช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายหรือช่วยเหลือ สรรพสัตว์ทั้งหลายไว้นะแต่ไม่ตรงต่อเนื้อหาธรรมจนกลายเป็นวิบากพ่วงพันกันมานะถึงถึงปัจจุบันและที่มีต่อไปในอนาคตก็ตาม นะให้ ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมนะทุกสนกรรมนะ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส แล้วก็ให้ ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะครับ ประกาศสละประกาศถอนนะขอถอดถอน นะในตบะฌานญาณสติสมาธิอิทธิฤทธิเดช อภิญญาทั้งหลายศาสตร์ทั้งศาสตร์ทั้งวิชาทั้งหลายก็ตาม นะหรือสิ่งใดก็ตามปณิธานทั้งหลายที่มุ่งช่วยสรรพสัตว์ นะแต่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมก็ตามที จนกลายเป็นวิบากผูกมัดผูกพันจนปัจจุบันนะให้ พึงถอดถอนโดยทั่วกันทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโสโส เราภูมิใต้บาดาลทั้งหลายเราภูมิใต้น้ำทั้งหลาย น้อมองค์มหาบารมีและคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภูมิใต้น้ำเหล่าใต้บาดาลทั้งหลายนะได้เคยหลง หมกมุ่นมัวเมาในโลกิยสุขโลกิยแสงทั้งหลายความสุขสนานเพลิดเพลินความหลงพึงพอใจความติดเนื้อต้องใจความเสียดายความอาลัยอาวรณ์ความ หวงแหนความยึดติดทั้งหลายนะที่มีต่อวัตถุธาตุต่อสรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย นะต่อ การละเล่นก็ตามมหรสพก็ตามการเสพสุรายาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลาย นะแล้วก็ การหมกมุ่นในกามารมณ์กามคุณทั้งหลายนะการ ใช้อำนาจบาตรใหญ่แห่งตนนะในการเบียดเบียนการตั้งเอาต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคย จมแช่อยู่ในความเกลียดค้านแห่งตนก็ตามนะการค้าขาย ยาเสพติดทั้งหลายก็ตามนะการหมกมุ่น อยู่ในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตนะความคุ้นเคยเดิมๆความเคยชินเดิมๆนะในอบายมุขอบาย อบายภูมิทั้งหลาย นะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการซื้อขายรูปเหรียญพระเครื่องเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลใดๆก็ตาม นะ จนตกล่วงลงสู่อบายภูมินะภูมิใต้น้ำใต้บาดาลทั้งหลาย นะให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในการถวายมหาสังฆทาน ถวายผ้าไตรจีวรถวายพระพุทธรูปทั้งหลาย ถวายภัตตาหารข้าวสารอาหารแห้ง หยูกยาคีลานเภสัชทั้งหลายนะปัจจัยทั้งหลายใช้ในการโปรดสรรพสัตว์ นะแล้วก็ให้มีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายนะโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โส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 